อนัตตสัญญา ความเป็นอนัตตาในอายตนะภายในและภายนอก หก ประการ ในพระพุทธศาสนา การทำความเข้าใจเรื่องอนัตตา หรือความไม่ใช่ตัวตนนั้น ถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ และบรรลุถึงความหลุดพ้น อนัตตสัญญาคือการรับรู้ตระหนักในความเป็นอนัตตา ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญญาสิบประการที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรมใช้เป็นเครื่องกำหนดจิตให้เกิดปัญญานำไปสู่การละคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ที่เป็นเพียงปัจจัยสังคตธรรม เมื่อพิจารณาถึงอายตนะทั้งภายในและภายนอก หก ประการ เราจะพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารับรู้และสัมผัส ล้วนแต่ไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ตามใจปรารถนา และไม่ใช่เราหรือของเรา การเจริญอนัตตสัญญาในอายตนะทั้งหกนี้ จึงเป็นการปฏิบัติธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งและทรงพลังยิ่ง ความหมายของอายตนะภายในและภายนอก อายตนะแปลว่าที่เกิดแห่งการรับรู้ หรือที่เกิดแห่งการสัมผัส แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ อายตนะภายในหกและอายตนะภายนอกหก อายตนะภายในหกประการได้แก่ จักขุ ตา โสตะ หู คานะ จมูก ชิวหา ลิ้น กาย กาย มโน ใจ อายตนะภายนอกหกประการได้แก่ รูป สิ่งที่ตามองเห็น เสียง สิ่งที่หูได้ยิน กลิ่น สิ่งที่จมูกดมได้ รส สิ่งที่ลิ้นลิ้มรู้ได้ โผฏฐัพพะ สิ่งที่กายสัมผัสได้ ธรรมารมณ์ สิ่งที่ใจรับรู้ได้ เมื่ออายตนะภายในและภายนอกสัมผัสกัน ย่อมเกิดวิญญาณ จากนั้นจึงเกิดผัสสะ เวทนา สัญญา และสังขาร ตามลำดับ นี่คือกระบวนการรับรู้ที่เกิดขึ้นในทุกขณะของชีวิต ความเป็นอนัตตาในจักขุและรูป ตา ไม่ใช่ตัวตน เมื่อพิจารณาดวงตาของเรา จะพบว่าตาเป็นเพียงอวัยวะหนึ่งที่ประกอบด้วยส่วนต่างๆมากมาย ทั้งกระจกตา เลนส์ จอประสาทตา เส้นประสาทตา และอื่นๆ ตาเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย คืออาศัยกรรมเป็นเหตุให้เกิด อาศัยธาตุอาหารเลี้ยงดู เมื่อมีเหตุปัจจัยเกื้อหนุน ตาก็ทำงานได้ เมื่อปัจจัยเสื่อมคลาย ตาก็เสื่อมไปด้วย เราไม่สามารถสั่งให้ตามองเห็นได้ไกลเท่าที่ต้องการ ไม่สามารถสั่งให้ตาไม่เสื่อมตามวัย ไม่สามารถสั่งให้ตาเป็นอมตะ ตาแก่ไป เจ็บไข้ได้ป่วย ตาบอดได้ และในที่สุดตาก็ดับสลายไปเมื่อสิ้นชีวิต นี่แสดงให้เห็นว่า ตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา ตาไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เป็นเพียงธรรมชาติหนึ่งที่ดำเนินไปตามกฎของธรรมชาติเท่านั้น รูปไม่ใช่ตัวตน รูปที่ตามองเห็นก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปทรง สีสัน แสงเงา วัตถุต่างๆ ทุกสิ่งที่ปรากฏในสายตาล้วนเป็นสภาวธรรมที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นชั่วคราว ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้คงทนถาวร รูปสวยงามในวันนี้อาจกลายเป็นรูปที่เสื่อมโทรมในวันหน้า รูปที่เราชอบใจในวันนี้อาจกลายเป็นรูปที่เราเบื่อหน่ายในวันพรุ่ง รูปเหล่านี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเรา ไม่ได้คำนึงถึงความต้องการของเรา ดอกไม้บานสะพรั่งแล้วก็ร่วงโรย ดวงจันทร์เต็มดวงแล้วก็ดับมอด สิ่งทั้งหลายดำเนินไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครควบคุม รูปทั้งหลายจึงเป็นอนัตตา ความเป็นอนัตตาในโสตะและเสียง หูไม่ใช่ตัวตน หูเป็นอวัยวะที่ประกอบด้วยส่วนต่างๆอันซับซ้อน มีทั้งใบหู ช่องหูชั้นนอก แก้วหู กระดูกหูชั้นใน หลอดยูสเตเชียน และเส้นประสาทหู หูสามารถรับฟังเสียงได้ เพราะอาศัยเหตุปัจจัยมากมาย ทั้งกรรมเก่าที่ทำให้เกิดหูที่สมบูรณ์ อาหารที่บำรุงเลี้ยง อากาศที่หายใจเข้าออก เมื่อหูชรา หูก็หูหนวกได้ เราไม่อาจสั่งให้หูรับฟังเสียงเบาลงหรือดังขึ้นตามใจชอบได้ตลอดเวลา หูอาจเป็นโรคได้ อาจบาดเจ็บได้ และในที่สุดก็ต้องดับสลายไปเมื่อร่างกายตาย หูจึงไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เสียงไม่ใช่ตัวตน เสียงที่หูได้ยินเป็นคลื่นความถี่ที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของอากาศ เสียงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในทันที ไม่มีเสียงใดที่คงอยู่ถาวร แม้แต่เสียงเพลงที่ไพเราะที่สุด เมื่อจบเพลงเสียงนั้นก็หายไป เสียงธรรมที่ชื่นใจที่สุด เมื่อหยุดพูดเสียงก็สิ้นสุดลง เสียงดีหรือเสียงร้าย เสียงไพเราะหรือเสียงแสบแก้วหู ล้วนเป็นแต่คลื่นเสียงที่เกิดจากเหตุปัจจัย เสียงไม่มีเจตนาที่จะมาทำร้ายเราหรือทำให้เราพอใจ เสียงเกิดขึ้นเพราะมีปากพูด มีลมหายใจผ่าน มีอากาศเป็นตัวกลาง เมื่อปัจจัยเหล่านี้หมดไป เสียงก็หมดไปด้วย เสียงจึงไม่มีตัวตนที่แท้จริง ความเป็นอนัตตาในฆานะและกลิ่น จมูกไม่ใช่ตัวตน จมูกเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่รับกลิ่น ประกอบด้วยโพรงจมูก เยื่อบุจมูก เซลล์รับกลิ่น และเส้นประสาทที่นำสัญญาณไปยังสมอง จมูกเกิดขึ้นมาพร้อมกับการเกิดของร่างกาย อาศัยกรรมและธาตุอาหาร จมูกทำงานได้เพราะมีเซลล์รับกลิ่นที่ยังคงชีวิตอยู่ แต่จมูกนี้ก็ไม่เที่ยง เมื่อเป็นหวัด จมูกก็อาจดมกลิ่นไม่ได้ เมื่อแก่ชราจมูกก็อาจไม่ไวต่อกลิ่นเหมือนเดิม เราไม่อาจสั่งให้จมูกดมได้แต่กลิ่นหอม ไม่ดมกลิ่นเหม็น จมูกไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา จมูกจึงไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา กลิ่นไม่ใช่ตัวตน กลิ่นเป็นโมเลกุลของสารเคมีที่ฟุ้งกระจายในอากาศ เมื่อโมเลกุลเหล่านี้เข้าไปกระทบกับเซลล์รับกลิ่นในจมูก เราจึงรับรู้ว่ามีกลิ่น กลิ่นหอม กลิ่นเหม็น กลิ่นชวนรับประทาน กลิ่นน่ารังเกียจ ล้วนเป็นการตีความของใจที่มีต่อโมเลกุลเหล่านั้นเท่านั้น กลิ่นไม่มีอัตตา กลิ่นไม่มีเจตนา กลิ่นไม่ได้เลือกว่าจะเป็นกลิ่นหอมหรือเหม็น ดอกกุหลาบให้กลิ่นหอมเพราะโมเลกุลของมัน ขยะเน่าให้กลิ่นเหม็นเพราะโมเลกุลของมัน ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ กลิ่นเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็สลายไป ไม่มีกลิ่นใดคงอยู่ตลอดไป กลิ่นจึงเป็นอนัตตา ความเป็นอนัตตาในชิวหาและรส ลิ้นไม่ใช่ตัวตน ลิ้นเป็นอวัยวะที่มีตุ่มรับรสมากมาย สามารถแยกแยะรสต่างๆได้ ทั้งรสหวาน เปรี้ยว เค็ม ขม เผ็ด และรสอื่นๆ ลิ้นทำงานได้เพราะมีเซลล์รับรสที่ยังมีชีวิต มีน้ำลายช่วยในการละลายอาหาร มีเส้นประสาทส่งสัญญาณไปยังสมอง แต่ลิ้นก็ไม่เที่ยง เมื่อเจ็บป่วย ลิ้นอาจรับรสผิดไป เมื่อบาดเจ็บ ลิ้นอาจเสียความรู้สึก เมื่อแก่ชรา ตุ่มรับรสอาจลดลง เราไม่อาจสั่งให้ลิ้นรับได้แต่รสอร่อย ไม่รับรสที่ไม่ชอบ ลิ้นไม่ได้เป็นของเรา ลิ้นเป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดดับไปตามเหตุปัจจัย รสไม่ใช่ตัวตน รสต่างๆที่เรารับรู้เกิดจากสารเคมีในอาหาร เมื่อสารเหล่านี้สัมผัสกับตุ่มรับรสบนลิ้น เราจึงรู้สึกว่ามีรส รสหวานจากน้ำตาล รสเค็มจากเกลือ รสเปรี้ยวจากกรด รสขมจากสารอัลคาลอยด์ ทุกอย่างเป็นปฏิกิริยาทางเคมีธรรมดา รสไม่มีตัวตน รสไม่มีเจตนา อาหารจานเดียวกันคนหนึ่งว่าอร่อย อีกคนหนึ่งว่าไม่อร่อย แสดงว่ารสไม่ได้มีอยู่ในตัวอาหารเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการรวมกันของปัจจัยหลายอย่าง ทั้งอาหาร ลิ้น น้ำลาย อารมณ์ ความทรงจำ และอื่นๆ รสเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในทันที ไม่มีรสใดที่คงอยู่ รสจึงเป็นอนัตตา ความเป็นอนัตตาในกายและโผฏฐัพพะ กายไม่ใช่ตัวตน กายหรือร่างกายนี้ประกอบด้วยส่วนประกอบมากมาย ทั้งผิวหนัง เนื้อ เอ็น กระดูก ไขกระดูก อวัยวะภายใน ทุกส่วนล้วนเกิดจากเหตุปัจจัย อาศัยกรรม อาศัยธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม อาศัยอาหารเลี้ยงดู กายนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เซลล์ตายไปเกิดใหม่ทุกวินาที เราไม่อาจสั่งให้กายไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย กายเจ็บป่วยได้ บาดเจ็บได้ ทุพพลภาพได้ และในที่สุดก็ต้องสลายสูญสิ้นไป กายนี้หนักเกินไป ร้อนเกินไป หิวเกินไป กระหายเกินไป เมื่อยล้าเกินไป ไม่เคยเป็นไปตามที่เราต้องการโดยสิ้นเชิง กายจึงไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เป็นเพียงกองทุกข์ กองธาตุที่มารวมกันชั่วคราว โผฏฐัพพะไม่ใช่ตัวตน โผฏฐัพพะเทสิ่งที่กายสัมผัสได้ ทั้งความแข็ง อ่อน หยาบ ละเอียด ร้อน เย็น ตึง หย่อน เจ็บ สบาย และอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการสัมผัสระหว่างกายกับวัตถุภายนอก เป็นเพียงข่าวสารที่เส้นประสาทส่งไปยังสมอง เมื่อสมองแปลความหมายเราจึงรับรู้ว่ามีการสัมผัส โผฏฐัพพะทั้งหลายไม่มีตัวตน ความนุ่มของผ้าไหมก็ดี ความหยาบของกระดาษทรายก็ดี ล้วนเป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดจากเหตุปัจจัย สิ่งเดียวกันอาจให้ความรู้สึกต่างกันในคนต่างคน ขึ้นอยู่กับความไวของผิวหนัง อุณหภูมิของร่างกาย ประสบการณ์ในอดีต และอื่นๆ โผฏฐัพพะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีความสัมผัสใดที่คงอยู่ตลอดไป โผฏฐัพพะจึงเป็นอนัตตา ความเป็นอนัตตาในมโนและธรรมารมณ์ ใจไม่ใช่ตัวตน ใจหรือจิตใจนั้นเป็นนามธรรมที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่ารูปธรรม จิตเกิดดับเร็วยิ่งนัก ในชั่วพริบตาเดียวมีจิตเกิดดับไปนับไม่ถ้วน จิตเกิดขึ้นเพราะอาศัยหทัยหรือหัวใจเป็นที่เกิด อาศัยเลือดและลมหายใจบำรุงเลี้ยง อาศัยวัตถุอารมณ์กระทบกระเทือน จิตนี้ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อครู่ยังยินดี บัดนี้ก็เศร้าๆ เมื่อครู่ยังรัก บัดนี้ก็เกลียด ความคิดผุดขึ้นเองไม่รู้ที่มา ความจำเลือนหายไปเองไม่รู้ที่ไป เราไม่อาจสั่งให้จิตคิดแต่สิ่งดีงาม ไม่คิดสิ่งชั่วร้าย เราไม่อาจสั่งให้จิตสงบเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการ จิตจึงไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เป็นเพียงกระแสธรรมชาติที่ไหลไปตามเหตุปัจจัย ธรรมารมณ์ไม่ใช่ตัวตน ธรรมารมณ์คืออารมณ์ของใจ ได้แก่ความคิด ความจำ ความรู้สึกต่างๆที่ผุดขึ้นมาในใจ ทั้งความยินดี โศก โกรธ หลง กลัว หวัง ผิดหวัง เป็นต้น ธรรมารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัย บางทีเกิดจากการรับรู้ผ่านอายตนะห้าข้างต้น บางทีเกิดจากความทรงจำในอดีต บางทีเกิดจากจินตนาการ ธรรมารมณ์ทั้งหลายไม่มีตัวตน ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ตามมาด้วยความคิดใหม่ ไม่มีความคิดใดคิดอยู่ตลอดไป แม้แต่ความรักที่ลึกซึ้งที่สุดก็มีวันจางหาย ความเกลียดชังที่แรงกล้าที่สุดก็มีวันสงบลง ธรรมารมณ์เปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย ไม่มีอัตตาเป็นแก่นสาร ธรรมารมณ์จึงเป็นอนัตตา การเจริญอนัตตสัญญาในอายตนะทั้งหก วิธีปฏิบัติ การเจริญอนัตตสัญญาในอายตนะทั้งหกนั้น เริ่มจากการตั้งสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อมีการเห็นรูปให้ระลึกในใจว่า ตาเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา ตาไม่ใช่เรา รูปไม่ใช่ของเรา ทั้งสองเป็นเพียงธรรมชาติที่มาประจวบกัน เกิดการเห็นขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไป เมื่อได้ยินเสียงให้ระลึกว่า หูเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เป็นเพียงธรรมชาติที่มาพบกัน ปฏิบัติเช่นนี้กับอายตนะทั้งหก ทั้งเมื่อดมกลิ่น ลิ้มรส สัมผัสโผฏฐัพพะ และเมื่อมีความคิดความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นในใจ ผลที่เกิดจากการปฏิบัติ เมื่อเจริญอนัตตสัญญาในอายตนะอย่างต่อเนื่อง ความยึดมั่นถือมั่นในอายตนะทั้งหลายจะค่อยๆคลายลง เราจะเห็นชัดว่า ตาเป็นแค่เครื่องมือรับรู้ ไม่ใช่ตัวตนของเรา รูปที่เห็นเป็นแค่รูปที่มาปรากฏชั่วคราว ไม่ได้มีค่ามากมายอย่างที่คิด เมื่อเห็นรูปสวยงาม จิตจะไม่เกิดความกำหนัดยินดีมากนัก เพราะเห็นว่ารูปนั้นเป็นอนัตตา ไม่เที่ยง มีแต่จะเสื่อมไป เมื่อได้ยินเสียงไม่ไพเราะ จิตจะไม่เกิดความขุ่นเคืองมากนัก เพราะเห็นว่าเสียงเป็นอนัตตา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ต้องไปข้องแวะ ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นในอายตนะจะลดน้อยลง ความโลภที่ต้องการได้รับสิ่งที่ชอบใจ ผ่านทางอายตนะจะบางเบาลง ความโกรธที่ไม่พอใจในสิ่งที่ไม่ชอบใจจะสงบลง ความหลงที่คิดว่าอายตนะและอารมณ์ทั้งหลายเป็นตัวตนจะหมดไป อนัตตสัญญากับการดับทุกข์ ทุกข์เกิดจากการยึดมั่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์เกิดจากตัณหา และตัณหาเกิดจากความไม่รู้ความจริง เมื่อเรายังคิดว่าอายตนะทั้งภายนอกและภายนอกเป็นตัวตน เป็นเรา เป็นของเรา เราก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่น อยากได้สิ่งที่ชอบใจ ไม่อยากได้สิ่งที่ไม่ชอบใจ อยากให้อายตนะทั้งหลายเป็นไปตามที่เราต้องการ แต่เมื่ออายตนะทั้งหลายไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ทุกข์ก็เกิดขึ้น ตาพร่ามัวเพราะแก่ชรา เราทุกข์ หูหนวกเพราะความเจ็บป่วย เราทุกข์ กายเจ็บป่วยเพราะโรคภัย เราทุกข์ ใจกระวนกระวายเพราะความคิดที่วนเวียน เราทุกข์ ทั้งหมดนี้เกิดจากเราไม่เห็นความจริงว่า อายตนะทั้งหลายเป็นอนัตตา การดับทุกข์ด้วยอนัตตสัญญา เมื่อเราเจริญอนัตตสัญญาในอายตนะทั้งหก เห็นชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ตัวตน ความยึดมั่นก็คลายลง เมื่อความยึดมั่นคลายลง ตัณหาก็ลดน้อยลง เมื่อตัณหาลดน้อยลง ทุกข์ก็บรรเทาลง และในที่สุดเมื่อความยึดมั่นถูกละได้โดยสิ้นเชิง ทุกข์ก็ดับสนิท นี่คือเส้นทางสู่ความหลุดพ้นที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้ เส้นทางที่เริ่มจากการเห็นความจริงของอายตนะทั้งหกว่าล้วนเป็นอนัตตา ไม่มีอะไรที่เที่ยง ไม่มีอะไรที่เป็นสุข ไม่มีอะไรที่เป็นตัวตน เมื่อเห็นจริงรู้จริงดังนี้ จิตใจจะปล่อยวาง ไม่ยึดติด บรรลุถึงความสงบที่แท้จริง การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
การรับมือกับประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส ในชีวิตประจำวัน เราต้องเผชิญกับประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสมากมาย บางครั้งเป็นประสบการณ์ที่ชอบใจ บางครั้งเป็นประสบการณ์ที่ไม่ชอบใจ เมื่อเราเจริญอนัตตสัญญาในอายตนะทั้งหก เราจะสามารถรับมือกับประสบการณ์เหล่านี้ได้ด้วยความสงบและเป็นกลาง เมื่อเห็นรูปที่สวยงาม เราชื่นชมแต่ไม่ยึดติด รู้ว่ารูปนั้นเป็นอนัตตา จะอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้นาน เมื่อได้ยินเสียงที่ไม่ไพเราะ เราไม่ขุ่นเคือง รู้ว่าเสียงนั้นเป็นอนัตตา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ต้องไปข้องใจ เมื่อกายเจ็บปวด เราไม่หวั่นไหว รู้ว่ากายเป็นอนัตตา ความเจ็บปวดเป็นธรรมชาติของกาย ไม่ใช่ตัวตนของเรา การดูแลสุขภาพจิตใจ อนัตตสัญญาในอายตนะยังช่วยดูแลสุขภาพจิตใจได้เป็นอย่างดี ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าทางประสาทสัมผัสมากมาย ทั้งภาพ เสียง กลิ่น รส และความรู้สึกต่างๆ ที่พุ่งเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน หากเราไม่มีสติไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตา เราก็จะถูกดึงดูดไปตามกระแสจนหลงทาง แต่เมื่อเรามีอนัตตสัญญา เรารู้ว่าสื่อโซเชียลที่เราเห็นเป็นเพียงรูปชั่วคราว เสียงจากโฆษณาที่ดังขึ้นเป็นเพียงเสียงที่เกิดดับ ความคิดความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาเป็นเพียงธรรมารมณ์ที่ไม่เที่ยง เราจะไม่ถูกครอบงำ ไม่เสพติด ไม่วิตกกังวลมากเกินไป สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลและมีสติมากขึ้น การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี อนัตตสัญญายังช่วยในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เมื่อเราเห็นว่าอายตนะทั้งหกเป็นอนัตตา เราก็จะเห็นว่าคนอื่นก็เช่นเดียวกัน คำพูดที่เขาพูดออกมาเป็นเพียงเสียงที่เกิดจากเหตุปัจจัย อาจเป็นเพราะอารมณ์ในขณะนั้น ประสบการณ์ในอดีต สภาพแวดล้อม ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อเราเสมอไป เมื่อเราเห็นดังนี้ เราจะไม่โกรธน้อยใจกับคำพูดของผู้อื่นง่าย ๆ เราจะให้อภัยได้ง่ายขึ้น เข้าใจได้มากขึ้น เห็นอกเห็นใจได้มากขึ้น เพราะเรารู้ว่าทุกคนต่างก็มีอายตนะเหมือนกัน ต่างก็ทุกข์กระทบโดยอารมณ์ผ่านทางอายตนะ ต่างก็เป็นทุกข์เหมือนกัน เมื่อเรามีความเข้าใจนี้ ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นและสันติมากขึ้น ข้อควรระวังในการปฏิบัติ ไม่ใช่ความเชื่อแบบตายตัว อนัตตสัญญาไม่ใช่ความเชื่อที่เราต้องรับเอามาโดยไม่ตรวจสอบ ไม่ใช่การท่องจำว่าตาเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา แล้วหวังว่าจะเกิดผล แต่ต้องเป็นการตรวจสอบด้วยตนเอง เห็นด้วยตนเอง ผ่านการฝึกสติ พิจารณาธรรม และเจริญปัญญา เราต้องสังเกตดูจริง ๆ ว่า ตามีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ รูปที่เห็นมีความคงทนถาวรหรือไม่ เราสามารถบังคับบัญชาตาและรูปได้หรือไม่ ต้องใช้เวลาสังเกต พิจารณา ทดลอง จนกว่าจะเห็นความจริงด้วยตนเอง เมื่อเห็นจริงแล้ว อนัตตสัญญาจึงจะมีพลัง จึงจะเปลี่ยนแปลงจิตใจได้จริง ไม่ใช่การปฏิเสธหรือเพิกเฉย อนัตตสัญญาไม่ใช่การปฏิเสธว่าตาและรูปไม่มีอยู่จริง ไม่ใช่การเพิกเฉยต่ออายตนะทั้งหลาย แต่เป็นการเห็นความจริงของมันตามที่เป็นจริง ตามีอยู่จริง แต่มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวตน รูปมีอยู่จริง แต่มันไม่คงทน มันเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้ละเลยการดูแลตา ไม่ได้เลิกชื่นชมความสวยงามของรูป แต่เราทำทุกอย่างด้วยความรู้ตัวว่ามันเป็นอนัตตา เราดูแลตาเพราะรู้ว่ามันมีประโยชน์ แต่เราไม่ยึดติดว่ามันเป็นของเรา เราชื่นชมรูปเพราะมันสวยงาม แต่เราไม่กำหนัดว่ามันจะต้องอยู่กับเราตลอดไป ต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ อนัตตสัญญาไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในข้ามคืน ต้องอาศัยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ต้องเจริญสติตลอดเวลา ทั้งเมื่อนั่ง ยืน เดิน นอน กิน ดื่ม พูด คิด ในทุกกิริยาท่าทางต้องมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ สังเกตเห็นการทำงานของอายตนะทั้งหก ต้องใจเย็น อดทน ไม่หวังผลเร็ว การเปลี่ยนแปลงความเชื่อความคิดที่ฝังลึกมานานต้องใช้เวลา บางคนอาจใช้เวลาหลายเดือน หลายปี หรือหลายชาติ แต่ถ้าเรามุ่งมั่นปฏิบัติอย่างถูกต้อง ไม่ท้อถอย ในที่สุดเราก็จะบรรลุถึงความหลุดพ้นได้ สรุป อนัตตสัญญาในอายตนะภายในและภายนอก หก ประการ เป็นเครื่องมือสำคัญในการดับทุกข์และบรรลุมรรคผลนิพพาน เมื่อเราเห็นชัดว่า ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และอารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามาสัมผัส ล้วนเป็นอนัตตา ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ความยึดมั่นถือมั่นก็จะคลายลง ตัณหาก็จะลดน้อยลง ทุกข์ก็จะบรรเทาลง การปฏิบัติอนัตตสัญญาต้องอาศัยสติสัมปชัญญะ การพิจารณาธรรม และการเจริญปัญญา ไม่ใช่การเชื่อแบบตายตัว แต่เป็นการเห็นจริงรู้จริงด้วยตนเอง ต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ด้วยความอดทนและมุ่งมั่น ไม่ปฏิเสธหรือเพิกเฉยต่อความจริง แต่เห็นความจริงตามที่เป็น อนัตตสัญญาไม่เพียงช่วยให้เราหลุดพ้นจากทุกข์เท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ สมดุล และมีความสุขในปัจจุบัน ช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ดูแลสุขภาพจิตใจ และเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิต ได้ด้วยความสงบและเข้าใจ ขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านตั้งใจศึกษาและปฏิบัติอนัตตสัญญาในอายตนะทั้ง หก อย่างจริงจัง เพื่อเป็นเครื่องนำทางสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง บรรลุถึงความสงบสุขที่แท้จริง ตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ได้ดำเนินไปก่อนแล้ว